สวัสดีค่ะ วันนี้มิลินมาซื้อกระเป๋านะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปมิลินเยอะๆนะคะ ที่มีเงินที่จะซื้อกระเป๋าแล้วนะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> はい、行こう。
มา
มีไหมคะ
อันที่มิลินอยากได้นะคือนะ อันนี้กับนะอันนี้แล้วก็ これกับこれ
อืม
แต่ว่าคิดว่ามันมันไหนดีกว่า คนแรกคนแรก คนแรก คนแรก คนแรก
มันหลายอันจัง เอาอันไหนล่ะ
ママどれがいいと思う？คิดว่าอันไหน
อันที่ มันสีมันไม่ต้องสกปรกอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ
それせんはっぴゃくななじゅう。ถ้าสามอันนี้คิดว่าอันไหนดี
อืม อะไรนะคะ
ถ้าสามอันนี้คิดว่าอันไหนดี
อืม どうしようかな สีดำก็ดีไม่สกปรก แต่ว่ามิลินชอบสีอะไร แล้วแต่มิลินมิลิน หรือว่ามิลินชอบของอิโตโยกาโดมากกว่า
ฝั่งนี้มันเยอะไง
มันเยอะก็เลยเลือกไม่ถูกอ่ะ
อันนี้อย่างที่มาคิดว่าดี
<laughs> ไม่รู้ แล้วแต่มิลินสิคะของมิลินน่ะ มิลินคิดเองได้เลย มิลินชอบอันไหนล่ะ ชอบอันไหนที่สุด
อันนี้กับอันนี้ไม่รู้
มิลินอยากได้มูราซากิใช่ไหมล่ะ
หรือว่า これは
ฮะ หรือว่าไหน
これは
แต่มาม่าว่าเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะหลุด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 ออกมา
พี่ว่าไหนดี พี่ว่าไหนดีอะ
ก็หนูก็เลือกสิคะหนูตัดสินใจได้เลย
จาก จากตรงนี้
เอาก็เดี๋ยวให้หมามาเลือกให้แล้วมิลินก็ไม่ใช่อีกอะ
เนี่ยมามาいっぱい選んで。คิดว่าสามอันนี้คิดว่าอันไหน
อืม
มามาถ้าอันนี้กับอันนี้ฝั่งไหนดี
<laughs> แล้วของมิลินมิลินมาให้หมามาตัดสินใจอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอหมามาตัดสินใจไปแล้วมิลินไม่ชอบมิลินไม่ใช้อีกอ่ะ อันนั้นก็น่ารักดีนะ
これ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะเสียนั้นที่หมามาบอกเนาะ
あ、そっか。
แต่ว่านี่ที่หิ้วมันน่ารักก็มันเป็นโบ
ตรงนี้ก็ใช่
เออใช่ มิลินตัดสินใจไม่ได้ระหว่างสองใบนี้นะคะ เหมือนว่าสีดำจะหลุดโผไปแล้ว ดูข้างในหน่อยสิคะ อืม เอาอันนี้เหรอ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ยังไม่ตัดสินใจอีกเหรอ
だってมามาตรงนี้มันหลุดอ่ะ
หืม
โอ้
มันไม่ได้รูดเดี๋ยวมันเลื่อนได้ อ๋ออันนี้เหรอไม่เป็นไรก็เวลาเราใช้เราก็ต้องแกะออกอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้อาจจะสีมันสีอย่างเดียว
อ๋อตรงนี้ก็เป็นริบบอนเหมือนกัน
これ
หืม
これ落ちたよね。落ちて。あ、これここに繋いでる。はいしょ。
หืม
これ。
เอาอันนี้เหรอคะ
จะวันนี้นะคะ เป็นริบบอนเคลชอบค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มิโซครับ
มิรินค่ะ วันนี้ไปซื้อกระเป๋าที่มิรินอยากได้นะคะ แล้วก็รองเท้าด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปมิรินเยอะๆนะคะ ก็เลยมิรินได้กระเป๋าแล้วนะคะ แล้วก็มิโซก็ช่วย ช่วยถ่ายให้ก็เลยมิรินแบ่งให้นะคะ
พี่มิโซะซื้ออะไรครับ พี่มิโซะเลือกอะไรครับ
ซื้อพัดลมนะคะ
เหรอครับ ไหนให้ดูได้ไหมครับ
อันนี้เป็นของป๊าป๊าที่มิรินใช้เยอะแล้วก็อันนี้เป็นของ
ครับ
เหมือนกันค่ะ
อันนี้นะคะที่มิรินซื้อกระเป๋านี้นะคะ
รู้อะไรอ่ะ
ทำไม ซื้ออันนี้ก็ ตรงนี้เวทตรงที่จะถือก็เป็นดีบงแล้วก็คิดว่าน่ารักก็เลยซื้อค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะมันน่ารักก็เลยซื้อค่ะ ตรงนี้ก็มีสองอันนะคะ เปิดตรงนี้ก็ใส่เยอะๆนิดนึงได้นะคะ ใส่แบบ เซมปุกิ แล้วก็ เมโมโจแบบนั้น แล้วก็ แบบคากามิแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็น pocket นะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น pocket นะคะ คิดว่าใส่ซีโตได้นะคะ แล้วก็
ใส่กระติกน้ำได้เหรอคะ
แล้วก็เปิดแล้วก็ตรงนี้ก็ เป็นแบบนี้สวิตช์ของมิรินกับมิโซะเข้าสองอันเลยนะคะ ที่มีคาบ้าก็เข้าได้นะคะ
เหรอคะ
แล้ว ตรงนี้ก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ จบค่ะ อันนี้นะคะ เด็ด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  เด็ด อันนี้นะคะที่มิรินเลือกนะคะ แบบสีดำมัน ใช้นาน หรือว่า เวลาเข้าที่โดโดโรก็มันไม่ค่อย
สกปรก
สกปรกก็เลยซื้ออันนี้นะคะข้างหลังก็เขียนแล้วก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น ฮาโตนะคะตรงนี้ก็ชรีเหมือนกันกับตรงนี้แบบตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เขียนเขียนแล้วก็น่ารักก็เลย ซื้อค่ะนี่ที่มิลินซื้อนะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังคืออันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เป็นอันที่มิลินแชร์ให้มิโซนะครับแล้วอันนี้เป็นของป๊าป๊าครับ มีการใช้สามอย่างแล้วหนึ่งอันถือแบบนี้ อันที่สองก็ ทำแบบนี้นะครับ แล้วอันที่สามก็ ใส่ไว้เลยเหรอ
ใส่ที่แขวนนะครับ
ใช่ครับ ลมแรงได้สองอันนะครับหนึ่งอัน เบาๆสองอันที่สองก็แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ มีไฟหยอกด้วยครับ
ママわかった。
ลง ช้าชังอย่างนี้นะครับ ยู เอส ใช้ ยู เอส บี ครับ
อย่าลืมกดติดตาม Mama Haga ด้วยนะคะ
チャンネル登録よろしくお願いします。
また今度お会いしましょうね。
バイバイ。